สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะให้ชมสมเด็จพิมพ์พระประธาน องค์นี้จะให้ดูเป็นพิมพ์ที่อ้างอิงจากหนังสือแล้วก็มาศึกษาเนื้อกันดู จากหนังสือพระ สุดยอดพระเบญจภาคี เป็นหนังสือสุดยอดพระเบญจภาคี เป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์พระประธานวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพ จะอ้างอิงจากหนังสือพระ แล้วก็จะให้ศึกษาเนื้อดูศึกษาดูพิมพ์ดูเนื้อ พิมพ์ทรงของวัดระฆังส่วนใหญ่วัดระฆังซุ้มนี้จะโยมาทางด้านขวา โยมาทางด้านซ้าย โยทางด้านซ้ายแล้วก็โค้งลงมา พระเกศจะพิ้ว พระเกศก็จะพิ้วเห็นนะซุ้มจะโย เห็น เส้นกรอบแม่พิมพ์ข้างนอก จะเห็นเส้นกรอบแม่พิมพ์ เห็นเส้นกรอบแม่พิมพ์ชัดเจนแม่พิมพ์มีกรอบแม่พิมพ์ให้เห็นเหมือนอย่างองค์เนี้ยจะมีเส้นกรอบแม่พิมพ์ให้เห็น นะมีเส้นกรอบแม่พิมพ์วิ่งให้เห็น แล้วก็จะวิ่งลงมาสุดแค่ ประมาณครึ่งครึ่งแขนนะเพื่อนเส้นกรอบแม่พิมพ์จะวิ่งสุดแค่ครึ่งครึ่งแขน แต่จะตัดเกิน จะมีการตัดเกินนิดหน่อยนะฝั่งด้านขวาเนี่ยด้านซ้ายของพระจะตัดเกิน ฝั่งขวาจะตัดเกินออกมากกว่า ฝั่งทางด้านซ้ายองค์พระขวามือเราเนี่ยจะตัดเกินตัด เกือบชิดซุ้ม ลักษณะวงแขนก็จะทิ้งดิ่งลงมาแล้วโค้งเข้า ทิ้งดิ่งลงมาแล้วโค้งเข้า ตรงนี้จะเป็นคอคอด นี้จะเป็นคอคอดให้เห็น มีเส้นลำคอ พระพักตร์ นะเหมือนกับ ผลมะตูมหรือว่า เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด นะเกศจะพิ้วๆองค์นี้จะเป็นเกศทะลุซุ้ม แขนซ้ายก็จะโค้งแล้วก็โค้งออกมาข้างนอกนิดหนึ่งนะแขนซ้ายจะ จิกโค้งข้างนอกนิดหนึ่งแล้วก็หักเข้ามามีข้อศอกหักบกเข้ามานะ จะโค้งออกข้างนอกแล้วมีข้อศอกแล้วหักเข้ามา หน้าอก มีเส้นสังกติให้เห็นนะสองเส้นเห็นลายๆนะสังกติเพื่อนดูนะเส้นสังกติเห็นลายๆเนี่ยวิ่งเข้าองค์นี้จะมีเส้นสังกติเหมือนกันวิ่งเส้นสังกติลายๆวิ่งให้เห็น เส้นนี้จะมีเส้นสังกติเส้น จะมีวิ่งให้เห็นเส้นนี้ติดชัดใบหูติดชัด องค์นี้หูจะมีเห็นถ้าส่องลงไปจะมีเห็นลายๆอยู่นะจะมีเส้นหูลายๆให้เห็นเนี่ยเส้นหูเนี่ยจะมีเส้นหูให้เห็น จากภาพถ่ายจะไม่ค่อยชัดเหมือนองค์จริง นะ มีฐานเหมือนกันเพื่อนฐานเหมือนกันฝั่งนี้ฐานจะเฉียง45องศา ฐานก็จะเฉียง45องศา มาดูฐานมุมฐานฝั่ง ซ้ายองค์พระ นะ จะไม่ค่อยเฉียง จะไม่ค่อยเฉียงเท่ามุมฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่จะเฉียงมากกว่าฮะฝั่งซ้ายจะเฉียงฝั่งขวานี่จะไม่ค่อยเฉียง นะ ขวามือเราซ้ายองค์พระนะจะไม่ค่อยเฉียงนะ จะไม่ค่อยเฉียงจะตัด จะออกตรงๆนิดหนึ่งจะไม่จะเฉียงออกนิดหนึ่ง ฐานสิง ฐานสิง ดูฐานสิงแล้วก็มีเส้นผ้าทิพย์วิ่ง ลายๆให้เห็นเนี่ยเส้นเนี่ยเส้นผ้าทิพย์วิ่งให้เห็น ฐานสิง ซ้ายขวา ฐานสิง ดูฐานสิงเหมือนกันมีเส้นผ้าทิพย์ออกเนี่ยเส้นผ้าทิพย์ออกวิ่งให้เห็น ฐานเขียงเหมือนกันโค้งฐานเขียงนะ เนี่ยมี ฐานเขียงโค้งเข้าฐานเขียงโค้งเข้า เนี่ยฝั่งนี้ฐานเฉียงโค้งเข้าเนี่ยจะมีฐาน โค้งเข้ามีเส้นผ้าทิพย์วิ่งให้เห็น โค้ง เข่าสูงเข่าซ้ายนี่ จะสูงฝ่า เฉียงหมอน เข่าซ้ายนี่จะสูงกว่าเข่าซ้ายนี่จะสูงกว่าเขียงหมอนเขียงหมอนนี่จะต่ำแล้ววิ่งมาจะมีปลายเท้าให้เห็น มีปลายเท้า มีปลายเท้าให้เห็น มีปลายเท้าให้เห็นเนี่ย มีปลายเท้าให้เห็น เข่าโค้งเข้า เนี่ย มีปลายเท้าให้เห็นเนี่ยมีปลายเท้าให้เห็น ลักษณะพิมพ์ทรง พิมพ์ทรงจะเป็นพิมพ์เดียวกัน ทีนี้เราจะให้ดูเนื้อจะออก ขาวอมเหลือง นี่เนื้อจากองค์ในรูป นะลงกล้องแล้วไม่ค่อย เนื้อจากในรูปจะออกขาวอมเหลืองทีนี้เรามา ดูเนื้อองค์จริง ดูเนื้อเพื่อนๆเนื้อ เนี่ยเห็นกรอบแม่พิมพ์ชัดเจนฝั่งขวากรอบแม่พิมพ์จะวิ่งลงมาสุดแค่ประมาณครึ่งแขน เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเห็นกรอบแม่พิมพ์ ฝั่งซ้ายองค์พระขวามือเราซ้ายองค์ ฝั่งขวาองค์พระซ้ายมือเรานะก็จะเห็นกรอบแม่พิมพ์วิ่งลงมาสุดข้างล่าง นะ ให้ดูเนื้อหลักคือดูเนื้อเนื้อจะออกเนื้อขาวอมเหลือง จะมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดแดงอยู่ตรง ช่วง เข่าไม่เห็นเม็ดแดงลงกล้องแล้วไม่เห็น เม็ดแดงเม็ดเล็กๆลงกล้องแล้วมองไม่เห็นถ้าส่ององค์จริงจะมีอยู่ 2-3 เม็ดให้เห็น มีเม็ดดำเม็ดแดง จำเนื้อให้ดีเพื่อนจำเนื้อให้ดีเนื้อ ให้ดูเนื้อเนี่ยเนื้อที่ร่อนเนื้อที่เปิดแล้วคาบพอคาบหลุดเนื้อที่จะเปิดก็จะเห็นเนื้อขาวอมเหลืองเนี่ยคาบที่ยังมีเหลืออยู่ คาบที่ติดเหลืออยู่ก็จะเห็นเป็นร่อนออกเป็นแผ่นคาบเก่า เนี่ยอย่างเงี้ยคาบเก่า ถ้าเนื้อเปิดแล้วก็จะเห็นเนื้อเป็นขาวอมเหลือง ลักษณะเนื้อขาวอมเหลืองอันนี้ พิมพ์นี่ ดูเราต้องดูพิมพ์จากองค์จริงบางทีเราก็ต้องมีหนังสือมาศึกษาด้วย ว่าพิมพ์เราตรงกับพิมพ์แบบไหน พิมพ์ที่มีในหนังสือเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง เนี่ยเม็ดสุมกอเห็นเป็นเม็ดเพื่อนตรงเนี้ย จะมีเป็นเม็ดให้เห็นนะช่วงนี้เม็ดสุมกอมีให้เห็น เนี่ยเห็นเม็ดสุมกอ มีเม็ดกรวด มีเม็ดกรวดเม็ดปูนเปลือกหอยยุบย่นย่อนี่เขาเรียกว่าหลังยุบย่นย่อ ให้ดูเนื้อ ดูเนื้อชัดๆเนี่ยมีเม็ดดำเม็ด สีดำๆเม็ดมวลสารสีดำๆ ที่สมเด็จโตท่านเอามาผสมพออายุ หลายร้อยปีเนื้อก็จะ เม็ดดำๆแถวนี้จะมีเม็ดมวลสารที่ ให้ ที่อายุหลายอายุเป็นร้อยร้อยกว่าปี ก็จะหลุดให้เห็นนะเห็นไหมอายุร้อยกว่าปีก็จะหลุด มีเป็นหลุมเป็นบ่อ โอเคเพื่อนๆข้างหลังก็ได้ประมาณนี้ ข้างๆ ดูรอยตัดข้างๆ สมเด็จวัดระฆังจะตัดจากข้างหน้าไปข้างหลัง คลิปนี้ก็ศึกษากันได้ประมาณนี้เพื่อนๆ ให้เทียบจากองค์ในหนังสือพระ ที่ ลงโชว์ไว้ แล้วก็ดูองค์จริงเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบลักษณะเนื้อลักษณะพิมพ์ทรง ถ้าเพื่อนๆไปเจอก็หยิบจับได้เลยเรา ส่วนหนึ่งเราจะต้องมีหนังสือมาศึกษาด้วยไม่ใช่ว่าดูแต่พระอย่างเดียวเพราะว่าพิมพ์ทรง เราก็ไม่รู้ว่าพิมพ์ลักษณะเหมือนกันหมดแต่ว่าลักษณะพิมพ์เป็นแบบไหน เราจะได้รู้ว่าพิมพ์สมเด็จที่เรามีอยู่รุ่นนี้ เป็นพิมพ์นี้ ครับโอเคครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆโชคดี สมเด็จโตได้คุ้มครองปกปักรักษามีเงินมีทองใช้ปลอดภัยจากโควิด ขอบคุณครับเพื่อนที่รับชม